กว่าจะมาเป็นคลิปข้าวจี่แบบนี้นะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปเตรียมตัวกันก่อนเลย นี่ข้าวเหนียว sticky rice ของเรานะจ๊ะ เอามาปั้นปั้นปั้นเด้อจ้า ก็เป็นได้แบบนี้ อุ้ย น่ากิน จากนั้นเราก็ไปหาตอกไข่จ้า แล้วแต่จำนวนฟองที่เราต้องการเลย ใส่ผงชูรส ใส่รสดี ใส่น้ำตาล ใส่หอย น้ำมันหอย ใส่ซอสเนาะ อันนี้ตามสเต็ปของ Krubee เลยจ้า จากนั้นก็ไปตีเข้ากันนะคะ คนๆๆๆ ให้มันเข้ากันจั่งซี้นะจ๊ะ จากนั้นเราก็ไปก่อไฟค่ะ อันเนี้ยเป็นแบบว่าเฮานี่ก็ก่อไฟมาตั้งแต่เด็กน้อยแล้ว อันนี้คือเกิดความชำนาญนะคะ เป็นคนอีสานเนาะ มันก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้ตลอดแหละทุกคนนะคะ ก็หาเฮ็ดไป หาทำเองค่ะ แล้วก็มานั่งจี่ข้าวจี่แบบนี้เลยจ้าเพื่อนๆ ก่อนอื่นอย่าลืมว่าข้าวจี่เฮาต้องใส่เกลือนำเด้อจ้า ให้มันมีความเค็มนิดๆ เนาะ แล้วก็นั่งปิ้งไปเรื่อยๆ พลิกไปแล้วก็พลิกมา พลิกมาแล้วก็พลิกไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่ไข่นะจ๊ะ แล้วก็จะได้น้องเป็นหน้าตาแบบนี้เลย กว่าจะมาเป็นคลิปข้าวจี่ทุกคน เราใช้เวลานานมาก กินแล้วก็แซ่บแบบนี้เลยจ้ะ